ไปชุบไปชุบ
เพื่อนด้วย
พี่
มันด้วยมั้ยล่ะ
ข้าง
หลังมาแม็ก
ไปชุบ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 
รถมาดิ
กดไว้กดไว้
เอ้ยมาแต่งคาบข่าวเราป่ะ
ท่อมตายนะ
รัดไม่ทัน
อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
เอ้ยไรแค่นาโนจะแตกกันนะพี่
ไอเน็ตเด็กดับก็จะแตกนะ
หนูก็ชุบน้องไม่ได้
เฮ้ยพังพังพังเฟิร์
หนูชุบน้องหนูชุบน้องหนูชุบน้อง
โอเคโอเค
พ่อมามันพ่อ
มาแต่งข่าวขอยหวานมาลายแดงอ่ะ
เทล่าบนเขาที่นายโดน
อยู่ตีน
ครับผมขวากดขวาหน้าแตกพี่
ไม่ใช่
รอดหนูไม่รอดว่ะ
กลางวงไว้เลยกลางวง
โดนซ้ำหนูโดนซ้ำหนูโดนซ้ำ
กลางวง
หาเพื่อนหน่อยเพื่อนหาย
คนที่ลงไปแล้วก็หาเพื่อนก่อนนะ คนบนรถอย่าพึ่งนะ ใจเย็นก่อน
เจอท่อมยังใครเจอท่อมไหมท่อมขึ้นยัง
เกิดแล้ว
ทอมเกิดแล้วอยู่ป้า
สวยสวย
เออได้เพื่อนด้วย
อีกดำนาโนแตก
เพื่อนหน่อยเพื่อนตายอีกแล้วเนี่ย
ไอ้ทอมมีกล่องซ่อมนาโนป่ะอย่าเพิ่งใช้นะ
มีพี่มีผมยังไม่ได้กดนาโนเลยก็ชนะทั้งสองพวกเราปะ
แม็ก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 ลาบนเขาของกูนะแม็กแม็ก
ไว้รถสีดำใช่ไหมพี่ไว้ต่อ
ใช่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 พี่ไอ้ตั้นดำ
ถ้าแม็กบนเขาของเดลนะ
พี่ตกพี่ตกใกล้นะที่พาอยู่ใกล้
แล้วพี่เก
ตกไหน
ตกตรงใกล้ๆร้านนะ
ร้าน
พี่ชิโร่ใช้รถสีอะไรรอบเนี้ยโอเคโอเคโอเคบนนะบนนะ
ซ้ำเฮียโดนซ้ำ
นะ
ขึ้นมาขึ้นมา
คันนี้คันนี้คันนี้ให้บนหน่อยช่วยบนจับคันนี้หน่อย
ใครหายบ้างปะเพื่อน
มึงไล่แค่สีดำใช่ไหม
ใจกูลงทำเฮียอะไร
กูทอมกู
ไม่ไปชุบเพื่อนไงมึงไปชุบเพื่อนเอ้ามึงใส่
เพื่อนไหนเพื่อนมีคน
กูไอ้ทอมขยับเข้ามาขยับไปแรงไปไอ้ทอมขยับมา
ใส่นาโนเฟส
แจ็คเห็นรถกูไหมรถคุณปู่รถกูไหมแจ็คเห็นรถกูไหม
ควันมันขึ้นแล้วรถคุณปู่ควันมันขึ้น
กูไหม
มันเบิร์นปีว่ะช่วยยิงดิ
ไอ้มัน3-4 ตัวไม่มีนาโนเลยนะ
สองนะพี่เขาใส่นาโนเฟสสอง
มันมาเล่นเหมือนเรา
เฮ้ยมึงเห็น
เล่นเหมือนเรานะ
รถเฟิร์นด้านหลังเนี่ย
หนูโดนชนจะตายแล้วนะ
ออกดิ
บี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 
ไอ้ดารินวิ่งเข้า EP ดิพี่ดารินวิ่งเข้า EP
มาขึ้นมา
ไปไม่ได้เลยหนูโดนยิง
ไม่พี่รู้พี่อยู่พี่อยู่พี่อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่อยู่ค่อยไปออกดิชนรถมันออกดิ
ไอ้เนี่ยมันซ้
เฮ้ยกันดารินตรงวงดิ
กันอยู่กันอยู่กันอยู่ครบอยู่ครบอยู่ตอนนี้ขึ้นรถมาดีตอนนี้เขาติดตั้งข้างหลังติดตั้งข้างหลัง
ปั๊มวันนี้เนี่ยมันอยู่ใกล้ EP เนี่ยรถไฟแข็งๆหน้า
นะติดตั้งนะเห็นปะเห็นปะนั่นแหละ
นาโน
มันยังไม่ใส่
ไปแล้วส่งไปแล้ว ตายปะ
มันยังไม่ใส่นาโนนะ
ยังนะยังนะ
ไปไป
ไอ้นี่คุณปูมาคุณปูนี่คุณปูนะคุณปูตัวนี้โซนไปโซนไป ตอนนี้วิ่งไปก่อนไปไป
โอ้ยังไม่ได้ลุกเลยเฮีย
เอ็นใจ
แล้วพี่เคนตกนะ
พี่เคนวิ่งเข้าไฟเลยก็ได้นะพี่ถ้า
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
แล้วพี่เคนหน่อย
ขึ้นมาขึ้นมา
บนรถมันเลย ต้องเอาพี่เข้าไฟเอา
ขึ้นมาตอนนี้ขึ้นมาตอนนี้ขึ้นมาตอนนี้ขึ้นมา ขึ้นไม่ได้แล้ววะ
ฝั่งนึงยิงอ่ะ
นาโนแตกว่ะเนี่ย
การไฟมันตีมากเลยนะ
ไปมาเริ่มลงเยอะแล้วไม่เอารีบไม่เอารีบ
ตีแปดขาวฝั่ง
เบิร์นนาโนมันไปก่อนเบิร์นนาโนไปก่อนไม่ต้องใจร้อนตรงตาม
เราตั้งใจแล้วค่อยเบิร์นไป เวลาให้ตั้มเวลาให้ตั้มบอกจุดหน่อย
ยิงให้เลยเหรอ
ไม่มีบอกจุดหน่อยบอกจุดหน่อยให้ตั้มให้ทำอะไรบอกจุดหน่อย
จะแตกแล้วจะแตกแล้ว แตก
ผมอยู่เบลนะทำตะวันโน
หนูออกมาไอ้นี่นะ
เฮ้ยมันจับเดวนะมันจับเดว
เพื่อนกลางไฟนะ
มันจับเดวบนเขา
เพื่อนตายเห็นป้าเพื่อนตายกลางไฟหลุดบอลไปคนนึงอ่ะ
กลางไฟอ่ะเห็นปะ
เฮ้ยมันปักกลางถนนทุกอันเลยนะ ดูด้วย
เงาเนี่ยเงาเนี่ยเด็กๆอ่ะเด็กๆอ่ะแตงมาแตงมาแตง
กันหน่อยดีกันหน่อยดี
แตงกันเด็ก
ใครเล่นอยู่ตรงไอ้เนี่ย
ไฟกัน
เขียนเหรอ
มาตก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 
ไปตายไปตายไปกลางวีพี
อ๋อพี่นามิหนูเองอันเนี้ย
โอเคไปไปลงไป
แล้วปูตกน้ำแล้วปูตกน้ำ
มาแต่งไปเลยมาแต่งไปเลยมาแต่งไปเลย
ไม่มันมี
ทำเล่นทำเล่น
มันมีอีกคันนึงมา
แต่งมึงเห็นมาแต่ง มึงมาแต่งคันนี้ดิมาแต่ง
ทอมเพื่อนทอม
ขอไอ้กูขอปืน
จับเพื่อนได้ป่ะเพื่อนได้ป่ะ
แปดบอกนึงขอปืนแปดบอกนึง
พี่หนูรถ
ขอปืนแปดบอกนึง
รถนี่นะ
ตรงไหนบอส
ปืนแปดบอกนึงแปดแปด ขอแปดขอแปดทำบอกนึงทำอยู่ทำอยู่ตกมาตกปืนมาตก แปดบอกนึง
โนฟิน
หน่อยบอสไอ้เหี้ย
มึงจับได้เลยสีดำดิ มันหนีวาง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 มาลงสีดำวางแล้วลงสีดำ
พี่หนูโดนเบอร์นาโนฟรีอ่ะใครก็ได้เอาของรถรับหน่อย
อยู่ไหน
หน้าสะพานเหล็กอ่ะ
เดี๋ยวไปแล้ว
มีเข้าออกมาได้ไหมบี
กี่วะเนี่ย
ฟังรถฟัง
โดนเหล่าอีก
เอาวิธีหาวิธีขึ้นวิธีขึ้น
นี่ใครอ่ะขอขึ้น
วิธี
ปืนกลับมาหน่อยปืนเกียร์ตรงนั้นตัว
ถ้าโน้ตแตก
เฮียโดนกดเมีย
เดี๋ยวจุดได้อยู่
เบิร์นาโนมันเบิร์นาโนมันไปเบิร์นาโนมันไป
ใครปักวะเนี่ย
ตกน้ำ
พี่ดามีขึ้นสะพานขึ้นสะพานขึ้นสะพาน
ไปเลยกลับไปหน่อยกลับไปดูกลางไฟหน่อยกลับไปเบิร์กลางไฟหน่อยกลับไปกลางไฟหน่อยเซตหนึ่งมึงลงได้แล้วเซตหนึ่งเซตหนึ่งทำอะไรอยู่เซตหนึ่ง
ลงเลยลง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 
ลงได้แล้วเซตหนึ่งเซตหนึ่งมึงลงชัวร์เลยมึงลงชัวร์เลยเซตหนึ่งมามึงรันอยู่แล้วมึงรันอยู่แล้วน้องมึงไหวมึงไหวมึงไหวไหวชิวเลย
ต้องกลับไปเลยพี่ต้องกลับไปเลย
ยืนตั้งนานยังตีไม่ตายเลยมึงเอามาดี
ใช่
ใครขับเฟอร์ขาวอยู่อ่ะทะเบียน1,900อ่ะ
เฮ้ยลงมาตรงฝั่งน้ำนาโนแตก
มารับกูหน่อยดิมารับกูหน่อยดิกูตกไอเดียวกูตก
ไอ้ม็อบลงไปเล่นเราไอ้พารถนี้
พี่เคนเห็นคอติต้าป่ะคอติต้า
เดียวอยู่ไหนเดียว
อยู่ตรงไฟเลยพี่
พี่เคน
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาขึ้นแม็ก
พี่ตกคอต้าตก
คอที่ซ่า
อยู่ฝั่งเท้าใช่ไหมเดียว
ไม่ต้องพี่พีเอสมาแล้ว
ต้องฟังนะต้องฟังนะต้องฟังนะ
รู้เรื่อง
ไอ้ม็อบลงให้พี่พาหน่อยม็อบ
ต้องฟังน้องพี่ได้อาแบตนะ
มันลงมาวันนี้
พีเอสมีเงินสด500ป่ะ
พี่ลง
ตกกลับไปแล้วพี่เราตกกลับไปไหนได้ปะ
ไอ้ดีไร
1 2 2 2 500 500
ไอโซล่าโดนเอาไปโซล่าโดนเอาไปเฮีย
พี่บีโทษ
ที่จับไอ้โลมาสีเทา
เองมันตกแล้วเองมันตกแล้ว
แตกแล้ว
ฟ้าหน่อยมาตกไปหนองฟ้าหน่อย
โซล่าโดน
หาคนนึงหาเพื่อนดิ
ตัวเราออกนะ
เอาศพไปหนองฟ้าหน่อยเดี๋ยวกูเคลียร์รถให้
ตบเพื่อนหน่อยดิกลางไฟอ่ะ
เดินถือว่าว่างก็
เฮ้ยกลางไฟตก
เฮ้ยไปช่วยเพื่อนกลางไฟ
ปืนนี้เป็นปืนนะเปลี่ยนถือปืนได้
ตกพี่มันนี่หว่า
ลงมาบนเขาเห็นปะ
อาแปะกูจับอาแปะจับอาแปะมันจะพังอาแปะมันจะพังบนเขา
ข้างหลังเห็นปะข้างหลังข้างหลัง
น้องยังไงก็ชิวยังไงก็ชิว
ชิวชิวชิว
อย่าประมาทอย่าประมาทด้วยอย่าประมาท
ช่วยสี่คันน้องใจเย็นอย่าประมาท
ระวังระวังระวังชุบบอลระวังชุบบอล
ไอตัว
เดินเดินไกลๆกันหน่อย
มึงเอาศพออกดี
ตรงร้านค้ามันยิงฟรีอ่ะร้านค้ามันยืนยิงฟรีอ่ะ
พี่ตัดให้ร้านค้า
ไปใจเย็นใจเย็น
ไปเลยไปเลย
ถือศพเปลี่ยนปืนไว้ยืนไกลๆกันไว้อย่า
น้องตายคนนึงอ่ะ
ฮัลโหล
ปืนมึงไปพาวรถได้เลยนะปืนฟังปืนไปพาวรถได้เลยนะน้องไม่ต้องเสียเวลาซ่อมนะถ้ารถ
พี่มึงถือศพเลยถือศพไอ้โบ๊ทว่างปะ
ตามเลยพี่ตีพี่ตีพี่
พี่จับรถมาบนเขาหน่อยโทษขึ้นมาไอ้ตรงหน้าร้านขึ้นมาหน้าร้าน
คันไหนรถ
นายขึ้นมานายเอามาทางหลังร้าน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 
พี่ให้พี่ตีทำได้ป่ะพี่ตีมาทำซ้ายหน่อยดิพี่ตี
ตกน้ำลงมาตกน้ำตกน้ำ
ขอตังค์ด้วยพี่138
ทำหน่อยหัวฟ้าหัวฟ้าหัวฟ้า
เฮ้ยพี่ไม่มีกระดาษเดี๋ยวพี่
พังรถหมดไปแล้วครับ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เรื่องพี่ไปพี่ไป
ข้ามไปข้ามไปข้ามไป
มีสองคนนะพี่
กิโลไปน้ำ
ครับกดพัน
กิโลกิโลยิง
กูมาในรักกูเติมในรักกูเติมในรักกูมาแล้ว
เฮ้ยปืนช่วยเพื่อนกลางไฟด้วยไป
กิโลยิงไว้นะ
มาแล้วในรักกูมาแล้ว
ตรงน้ำตรงสะพานเหล็กเลย
เอาดิเอาดิลงมาเนี่ยลงมาบางมันบางเอาดิ
โดนอีพีมาช่วยกันนะ
ศพไปดิ
ศพไปไม่ถือศพเปลี่ยนปืนเลยถือศพเปลี่ยนปืนเลยพี่
หวัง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 จับขาดหวังอันนี้จับขาดหวังสวยหวังสวยจับขาดจับขาดปังปังปังจะพังหวังจะพังตามตาม
คุณไหวคุณไหว
หน้าร้านมาช่วยกูหน่อยหน้าร้านมาช่วยกูหน่อย
ขอขาดหวังอย่าหวังอย่าหลุดหวังนะสะพานเหล็ก
มาตรงเนินหน่อยมาตรงเนิน
หน้าร้านมาช่วยกูหน่อยปืน
รอแป๊บรอแป๊บพี่บิ๊กรอก่อน
ขอขาดหวังสวยหวัง
พี่บิ๊กตายปะวะไปดูพี่บิ๊กหน้าร้านหน่อยดิ
กูไม่เชียร์หวัง
โดนนะน้ำโดนนะ
ไปช่วยพี่บิ๊กก่อน
นะกูช่วยนะกูช่วย
พี่มีปืนไฟเห็นเปล่าพี่บอสฝั่งนั้น
หน้าร้านหน่อยพี่ขอหน้าร้าน
เฮ้ยไรแค่นำไม่ใช่เราเนาะ
พี่มอสพี่มอสตายพี่มอสตาย
มันดีมันดีมันดีอะไรแค่ไม่ใช่เรา
นาโนเดี๋ยวตายนะ
พี่บิ๊กร้านไหนวะ
ริมเลมันชุบฟรีริมเลชุบฟรี
ริมนี้กูดูอยู่
เฮ้ยมาเอาศพมาดิกลางไฟ
ยิงให้
มาเอาศพมาดิกลางไฟ
จะให้ขอปืนช่วยริมน้ำอีกกระบอกนึงขอปืนช่วยริมน้ำกระบอกนึง
ไปเล่นก่อน
ขอปืนช่วยริมน้ำกระบอกนึงน้อง
เอารถไหมเอารถไหมเอารถไหม
ตัวกันระวัง
เฮียมีคนยิงจากด้านหลังอะ
ด้านไหนด้านไหนด้านหลังอะ
ไอ้ยิงตรงข้ามวะ
เปลี่ยนปืนได้เปลี่ยนปืนเล่นได้
เปลี่ยนปืนเล่นได้เปลี่ยนปืนเล่นได้เปลี่ยนปืน
ขอพี่ชิโร่หน่อยขอพี่ชิโร่หน่อย
เพื่อนหน่อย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 
เปลี่ยนปืนเล่นได้
มา
ขออะไรแค่ขอช่วยกัน
ปืนถือส้มเป็นปืนถือส้มหน่อย
ปืนหมดแล้วหมดแล้ว
ครับ
มาไกลๆอ่ะไกลๆอ่ะไกลๆไปฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง
กดน้ำเลย
ฝั่งนี้ไม่มีว่ะ
เขา
ไอพี่ตอกตายนะริมน้ำ
ฝั่งนึงใครอ่ะที่ขับ
ไม่มีนะ
รอเบียร์
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยริมน้ำเยอะช่วยเพื่อนหน่อยไปช่วยหน่อยพี่ไปช่วยเลย
ไปช่วยเพื่อนหน่อยริมน้ำริมน้ำ
เฮ้ยมาตามดิมาตามดิริมน้ำยิงง่ายจับง่าย
เพีย
ได้ให้
ไอ้มันไปช่วยไอ้ต้มเกิดอะไรไอ้ต้ม
ลงเลยไต
มันวาง EMP มันไม่ได้ชุบมันไม่ได้ชุบมัน
เล่นดีเล่นดีเล่นดี
เอาศพออกหน่อยเอาศพออกหน่อยวิ่งเอาศพออกหน่อย
ยิงแล้วยิงแล้วเฮียใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยตีมาในท่อมเฮ้ยกูเองแท็ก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 ไปช่วย
เปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยนปืนถือศพเลย
บ๊อบลั่นก่อนอยู่แล้วบ๊อบฝีมือคนละชั้นบ๊อบ
เอาศพคนนึงพี่ผมเอาศพคนนึง
ตายดึงศพไปเลยดึงศพไป
ยิงถือศพยิงให้เพื่อนหน่อยถือปืน
ถือศพ
ถือปืนให้เพื่อนหน่อย
เฮ้ยมาศพดิ
กระสุนหมดแล้วพี่ในแม็กอะ
เฮ้ยอะไรอะกูเองเฮ้ย
โอเค
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ไปดูเพื่อนด้วยดิดูเพื่อนด้วยดิ
ถือศพดิ
ถือศพถือศพหน่อยถือศพหน่อย
สวยเฮียสวย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เซ็นรถรอหน่อยเซ็นรถรอหน่อย
เซ็นรถรอเซ็นรถรอ
เลยไม่ต้องไม่ได้ทำอะไรเซ็นรถรอเลยไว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 พี่ขอไวหน่อยพี่ขอไวหน่อยถึงตำรวจ
เฮ้ยเฟิร์มมันหลุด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 
หวานเจี๊ยบดิหวานเจี๊ยบดิให้เพื่อนดิ
หลงไม่ต้อง
ขอเฟิร์ใหม่พี่ขอเฟิร์ใหม่ข้างไหน
โอ้มันพาวไอ้เหี้ยเอ้ยมันพาวแล้ว
ไม่มึงฟังกูจะเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนเฟิร์มึงใครรถจะพังน้ำมันหมดมึงขับรถไปพาวเลยมึงห่อศพไปเลยมึงห่อศพไปเลยมึงฟังกู
มีใครมีห่อไหมไม่ได้เอามา
เหลือกลางไฟ
อย่าปล้นอย่าปล้นอย่าปล้น
เอาขึ้นรถกูมา
ป้นมีเพื่อนเผลอกดป้น
พี่ใครป้น
ไม่ต้องดึงของไม่ต้องดึงของไม่ต้องดึงของ
ชิโร่ไปพาวไป
ฮัลโหล3 ทุ่ม 3 ทุ่ม
ไปก็ได้พาไปรถตู้
มันแตง
เฟอร์เฟอร์ชิโร่ชิโร่เฟอร์
มาแตงขาวใครมาแตงขาวใคร
แตงใครบนสีเทาอ่ะฮัลโหลแตงใครสีเทาอ่ะ
สีเทาดิ แจ้งใครสีเทา
ยิงไหมอ่ะ
สีเทาใคร
สีเทาอ่ะพูดดิพูดดิพูดดิ
ไอ้หวานไอ้หวาน
วันแล้วพี่
ใครว่างพาไปพากันเดี๋ยวใครว่างพา
มาแต่งไอ้หวานนะสีเทาอ่ะ
พูดอ่ะ
ยิงมันดิ
มาใครจะไปเผาใครจะไปเผา
ตรงหน้าสะพานเหล็กอ่ะพาหน่อย
ผมยังไม่ได้ขึ้นรถที่เดียวยิงไปเลย
ทำมาถอยหลังมา
ไปเผาขึ้นรถกูมา
ศพซ่อมรถเลยพี่ซ่อมรถเลย
รถจะลบ
มันมีศพอีกฝั่ง
เร็วๆนะ รถจะลบเสียทีนะ
หรอมันมีศพอีกศพนึงอ่ะเห็นบ้าอยู่
เขาไม่ได้
อยู่ตรงร่องเออหยิบไปดิหยิบไปดิหยิบไปดิ
ตรงนี้ก็มีอีกศพอย่างเงี้ยศพมันเยอะมากเลยอ่ะ
เออดูศพมันหน่อยนะ
มาถือศพก่อนดิใครไม่ได้ทำอะไรใครมาถือศพก่อนดิมึงอย่าปล่อยศพเว้ย
ห่อยไกลกันนะ
ถือศพติดมือไปเลย
ใคร
พีเอสเอาห่อมาให้หน่อยเดี๋ยว
ไม่มีห่อไหมมาเอาดิเร็ว
พีเอส
เพื่อนกำลังไปเท้าเพื่อนกำลังไปเท้าเรา
ศพเหลือสองศพนะ
เผาค่าย
มึงห่อศพมึงห่อศพลงไปพาได้เลยมึงห่อศพ
เฮ้ยระวังนะ
ได้เลย
ฝั่งนั้นตำรวจมานะเฮ้ยขอห่อหน่อย
ตรงบีแล้วมาสีดำ
อย่าตอบหมอนะอย่าเพิ่งตอบหมอนะ
พีเอสขอห่อหน่อยอยู่ไหนอ่ะ
อยู่อีกฝั่งนึง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เร็ว
ขอ1 นาทีอ่ะ
เดี๋ยวอยู่ฝั่งนั้นอ่ะ
ไหนอ่ะกูอยู่ฝั่งไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปตรงนึงไป
เดี๋ยวขับรถลงน้ำไป
จะห่อยังจะห่อยังจะห่อยัง
จะห่อแล้วจะห่อแล้วเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยจะห่อแล้ว
เบิก
ศพเหลือป่ะพี่ศพเหลือป่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เลย
ข้างหลัง
มีศพนึงมีศพนึง
ขอของซ่อนหน่อยค่ะ
ขอห่อ
ข้ามอ่ะ
1 2 2 2
พี่นามิ
1 2 2 2
ตัวช้านะช้านะช้านะฮัลโหลช้านะ
โอ้เร็วๆดี
ไปไปไป
สองพี่
ยังไม่พี่มีพี่มีพี่มี
นะ
ห่อยังห่อยังพี่บัว
น้องท่อมกูอยู่ไหนวะน้องท่อม
นี่อยู่นี่พี่เลิฟ
ไหน
กลางถนน
ฮัลโหลมึงหยิบศพครบยังมึงหยิบศพครบยัง
ห่อแล้วห่อเลยห่อเลยเพื่อนห่อแล้วห่อเลย
ตีห่อดีช้าแล้ว
เฮ้ยที่สอง
ขึ้นรถเลยขึ้นรถแล้วออกเลยขึ้นรถแล้วออกเลย
ออกเลยไล่ตัดให้
ระวังตกน้ำนะระวังตกน้ำ
ศพหมดยัง
พี่ผมขอไปด้วยคนในรถ
มา
ที่สองนะที่สอง
ศพหมดยังศพหมดยัง
ไม่รอ
ขับบนดูเลยพี่เดียว
ใต้สะพานอีกอ่ะมันมีใต้สะพาน
เยอะนะหาตัวเยอะ
ที่ลองขับวนหาดูดิผมเอาไปซ่อนอ่ะใต้สะพานเหล็ก
เดี๋ยวเคลียร์ศพที่เหลือให้
เอ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีตรงนี้มี
มีก็ห่อเลย
เคลดีเหมือนเขาห่ออยู่แล้วตัวเองรีบเอาให้จบเลย
เอ้ยมากันดิกัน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 ตำรวจ
ใครโดนตำรวจไล่สู้ๆด้วยตรงนั้นอ่ะตรงเรเบลอ่ะ
นี่พี่ผมว่าใครที่ไม่ได้อุ้มมามันลงที่เดิมก่อนใครที่ไม่ได้อุ้มมาลงที่เดิม
ศพเหลือไม่ใช่หรอพี่
ศพเหลือไหมศพเหลือไหม
ศพน่าจะเหลือที่เอาไปซ่อนมั้ง
ตาม
ไอพี่เดียวเอาไปแล้วเอาไปแล้ว
พี่บิ๊กกลับมาชนหน่อยหน่อย
ไปวนดูศพหน่อย